ค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ มองของคุณน่ะนะคะ มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะ ตัวนี้อาจจะสื่อถึงพลังงานในอดีตที่แบบคุณมีความกังวลว่า การที่คุณมาเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มันอาจจะทำให้ลูกคุณขาดความอบอุ่นหรือเปล่า ครอบครัวคุณควรจะมีครบทั้งพ่อทั้งแม่สิ มันถึงจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ตัวเนี้ยพอคุณเปลี่ยนมุมมองว่า ฮึดขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่เป็นไร คุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะทั้งเป็นพ่อทั้งเป็นแม่ให้กับลูกคุณ คุณทำได้เนี่ยเพราะคุณเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดที่ไม่เชื่อในเรื่องเดิมๆว่า ครอบครัวจะสมบูรณ์แบบ จะต้องมีทั้งพ่อทั้งแม่ครบ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่ เพราะคุณทำหน้าที่เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่เผลอๆเป็นเพื่อนลูกได้อีกด้วยนะคะ เนาะ ต่อมานะคะเนี่ยมันสื่อถึงว่า ที่ผ่านมาเนาะบางทีอะในความสัมพันธ์นะคะไพ่ตัวนี้เหมือนบอกกับคุณว่า คุณลองนึกดูว่าคุณเคยแคร์คนอื่นเหมือนกับว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป เวลาใครทุกข์ใจ เวลาคุณรักใครแคร์คนอื่นจนลืมนึกถึงความรู้สึกของตัวเองอะ ถ้าสื่อมันเหมือนกับว่าเยียวยาความรู้สึกของคนอื่น จนลืมถามตัวเองว่าเหนื่อยไหม รู้สึกยังไงมีความสุขไหม เพราะฉะนั้นไพ่ตัวนี้สื่อถึงว่า คุณอย่ามัวแต่เยียวยาความรู้สึกของคนอื่น นะคะ ถามตัวเองด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไง กลับมาเยียวยาความรู้สึกของตัวเองด้วย เหนื่อยไหมเป็นยังไง อันนี้พูดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่คุณอาจจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ข้อความต่อมานะคะไพ่สื่อว่าให้คุณยึดมั่นในความเป็นตัวเองนะคะ เนี่ยคุณเปลี่ยนมุมมอง และสิ่งที่คุณทำมันแสดงให้เห็นว่า พอคุณเปลี่ยนมุมมองที่ไม่เชื่อว่าครอบครัวจะสมบูรณ์แบบต้องมีพ่อกับแม่แล้วก็ลูก แต่สุดท้ายคุณแสดงให้ลูกคุณเห็นว่า คุณเป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ ทำให้ลูกคุณมีความสุข เป็นเด็กที่ร่าเริงสดใส เรียนสูง เรียนจบสูง มีอนาคต มีการงานที่ดีอะนะคะ ตัวเนี้ยเพราะว่าคุณยึดมั่นในความคิด แล้วก็พอคุณยึดมั่นในตัวเองอะอารมณ์กลัวต่างๆ ซึ่งช่วงแรกๆคุณอาจจะมีความกลัว มีความกังวลไปต่างๆ นานาในการที่จะมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่พอคุณยึดมั่นฮึดขึ้นมา ความกลัวของคุณมันจะลดลง นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ข้อความให้สื่อเนาะเนี่ยนะคะ ตัวนี้สื่อถึงว่าการปกป้องนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเป็นคนที่เคยอ่อนแอมาก่อนนะคะ ร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น จนไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะไปยังไง แต่พอคุณลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งหนึ่ง คุณยืนได้ด้วยเพราะคุณมีสติ นะคะ